การันตีนะคะ รถที่นี่ไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องหรือเลี่ยมชำรุดสูญหายนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับมิกกี้ในคลิปนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ รถที่มิกกี้จะมาแนะนำนะคะ เป็นรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆวันนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นรถ Toyota All New Fortuner ปี 2017 นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ เป็นตัวขับ 4 นะคะ หรือที่เรียกกันว่าตัว 4 Wheel Drive นะคะ วันนี้นะคะ รถที่จะมาแนะนำเนี่ยมีความหรูหรามากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออปชั่นคันนี้มีอะไรกันบ้าง เช่นเดิมค่ะนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ อยากขอเสนอนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะ แต่ตัวไฟหน้าของตัว All New Fortuner เนี่ยบอกเลยว่ามีความโฉบเฉี่ยวและก็หรูหรานะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟลูกแก้วนะคะ แล้วก็มีนะคะตัวไฟ LED นะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนะคะ เพิ่มความส่องสว่างนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ด้านล่างค่ะ แล้วก็ชุดแต่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมครอบเลยนะคะ ในส่วนของ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์โตโยต้าเป็นชุดโครเมียม และก็มีกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นชุดโครเมียมนะคะ แต่โฉมเนี้ยบอกก่อนเลยว่าทุกอย่างมันดูเรียวดูหรูนะคะ ดูแบบว่าดูมีอะไรให้ดูนะ ก็คือบอกได้เลยว่าหน้าเนี้ยสวยชอบส่วนตัวคือชอบมากๆนะคะอ่ะมาต่อค่ะ ในส่วนของล้อกันบ้าง ตัวนี้นะคะลูกค้านะคะจะได้ในส่วนของล้อเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นล้ออัลลอยขอบ 17 นะคะ ล้อติดศูนย์มาเลยนะคะ จากป้ายแดงนะ ได้ยางดันลอปปีใหม่ด้วยนะคะ มาในส่วนของนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกระจกพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีนะคะไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ซึ่งจะมีดีไซน์นะ มีความเรียวอีกแล้วนะคะ โอ้โหคือบอกเลยว่าดูแล้วหรูหราแล้วก็สวยมากๆ ส่วนของตัวชุดมือเปิดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดมือเปิดนะคะ เป็นในส่วนของโครเมียมนะคะทั้ง 4 ด้านกันเลยนะคะ แล้วก็ภายในชุดมือเปิดนะคะ ก็จะเป็นชุดโครเมียมนะคะทั้ง 4 ด้านเช่นเดียวกันค่ะ เปิดมาภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี two-tone นะคะ จะเป็นสีดำตัดสีน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลแบบบอกไงอะน้ำตาลแบบน้ำตาลรสหรูอะเนาะ ตัวนี้นะคะ เปิดมาก็จะดูแบบไฮโซนิดนึงนะคะ ตัว สตาร์ทนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะ จะหุ้มด้วยหนังนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะจะเป็นแบบว่าลายไม้นะไม่แบบดูไม่แก่นะ เป็นลายไม้แต่ดูไม่แก่นะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็จะมีปุ่มรับโทรศัพท์นะคะ ปรับเสียงขึ้นลงนะคะ มีโหมดต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัว cruise control นะคะ อยู่ด้านข้างด้วยนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ที่มีความหรูหราเปิดมาแล้วแบบว้าวมากเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ CD DVD เป็นตัว touch screen นะคะ ระบบ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มต่างๆนะ ปุ่มเลื่อนอะไรนู่นนี่นั่นนะ เยอะแยะมากมาย ตัวนี้ก็เป็นช่องนะคะ USB นะคะ สามารถเสียบตัวสายชาร์จแบตได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ กล่องตรงกลางนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ ให้ 2 กล่องนะคะ ตัว เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่อะไรไม่รู้นะ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะนะคะก็จะเป็นตัวโหมด Eco นะคะ เป็นตัวแบบประหยัดน้ำมันอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะตัวนี้ก็เป็นเบรกมือ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นที่วางแขนนะคะ ซึ่งเปิดมาก็จะสามารถเป็นกล่องเล็กๆนะ ก็สามารถแบบเก็บสัมภาระอะไรอย่างเงี้ยได้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ข้างบนนะ ข้างบนตรงนี้นะคะโอ้โหแบบดีไซน์สวยตัวนี้เป็นที่เก็บแว่นนะคะ ตัวนี้เปิดปิดไฟ สวย โอเค ประมาณนี้โอเคอ่ะ safety คันนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 6 ลูกนะคะ ซึ่ง 4 ลูกแรกเนี่ย ลูกค้าคงงงว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนก็คือจะอยู่ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้พวงมาลัย 1 ลูกนะคะ ด้านข้าง 1 ลูก แล้วก็ตัวคานนะทั้ง 2 ฝั่งนะคะ อีกข้างละ 1 ลูกนะคะ ก็คือบอกเลยว่าแบบ safety มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี่ทุกอย่าง control นะคะ ด้านนี้นะคะ ได้หมดเลยนะ มาเดี๋ยวดูกันต่อนะคะ ในส่วนของเบาะแถว 2 กันบ้างนะคะ โอ้โห เปิดมาคือความเป็น Fortuner ก็มีความกว้างกว้างมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็ รายละเอียดดีค่ะ ถือว่ารายละเอียดดีมากๆนะคะ รถแบบสภาพยังดีไม่ช้ำนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ ช่องแอร์ด้านหลังนะคะ ให้ 2 อัน แล้วก็มีในส่วนของ แอร์แบ็กแอร์แบ็กก็จะซ่อนอยู่ มุมนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งตรงคานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยค่ะ ด้านหลังต่อเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ปกติเนี่ยไฟท้ายของรถทั่วไปเนี่ย ไฟท้ายเนี่ย จะเป็นตัว multi-reflector คือเป็นตัวไฟธรรมดา แต่ตัวนี้นะคะ ตัว All New Fortuner เนี่ยจะได้เป็นตัวไฟท้ายเป็นหลอด LED นะคะ คือแบบสวยมากแล้วก็มีความเรียวมากนะคะ ดูดีไซน์เขานะคะ แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ Toyota นะคะ ชุดโครเมียมนะคะ ตัวอักษรนะคะ ตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ตัวว่าเป็น Sigma 4นะคะ ก็บ่งบอกถึงความเป็น Sigma เป็นตัวขับ 4 นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ เป็นตัว 2.8 นะคะ ก็จะติดอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ มีตัวไฟทับทิมนะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมด้านล่างให้อีกค่ะ โอเค สวยค่ะ รวมๆดูแล้วคือสวยนะคะ สวยมากๆนี่นะคะ ฝาท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นตัวไฟฟ้า กดปุ๊บ ทำงานเองโดยอัตโนมัตินะคะ เวลาปิดก็ปิดตรงนี้นะคะ ก็จะ ปิดลงมาโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังนะคะก็คือจะเป็นเบาะแถว3ก็คือสามารถรองรับนั่งได้นะคะ หรือจะพับเก็บนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีความกว้างมากๆนะคะ คือสามารถเก็บสัมภาระได้อีกเยอะนะคะ แล้วก็มีในส่วนของช่องแอร์ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเย็นนะคะจะเย็นตั้งแต่ด้านหน้ามาถึง เบาะแถว2จนมาถึงเบาะแถว3ไม่ต้องแย่งความเย็นกันนะคะ เพราะความเย็นคือมาถึงอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาปิด ฝาท้าย โอเค ทุกอย่างเป็นระบบไฟฟ้าค่ะ มีกล้องถอยหลังนะคะมีกล้องนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้1จุด โอเคค่ะ มาในส่วนเชื้อเพลิงกันบ้างค่ะ ในส่วนเชื้อเพลิงคันนี้ก็จะเป็นเติมน้ำมันดีเซลนะคะ ชุดมือเปิบ รายละเอียดค่อนข้างดีค่ะ คันนี้นะคะเดิมๆหน้าเดิมหลังเดิม การันตีนะคะ รถที่นี่ไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องหรือเลี่ยมชำรุดสูญหายนะคะ ราคาป้ายแดงคันนี้นะคะ อยู่ที่ 1,600,000 บาทค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราขายในราคาเกือบครึ่งเลยนะคะ ต้องบอกว่าเกือบครึ่งเลย แล้วก็ซื้อเนี่ยคือคุ้มมากๆ เพราะวันนี้นะคะมิกกี้ขอเสนอขายในราคาเพียง 999,000 บาทเท่านั้นค่ะ คือบอกเลยราคาว้าวมากเล่นได้นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาทางมิกกี้ได้นะคะ การันตีเรื่องการจัดไฟแนนซ์จัดทุกคันดันทุกเคสไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้ว แต่พนักงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างค้าขายธุรกิจส่วนตัวขายออนไลน์มาเลยค่ะ เรามีไฟแนนซ์รองรับให้ลูกค้าถึง 8 ธนาคารกันทีเดียวเลยนะคะสำหรับวันนี้ในคลิปนี้ใครดูแล้วนะคะ รบกวนกดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้มิกกี้ในคลิปต่อๆไปจะพยายามทำรถ SUV รถครอบครัวรถ7ที่นั่งมานะคะลงรีวิวให้เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ